ทำใบอนุมัติจัดซื้อสินค้า เลือก Order to Pay เลือก ทำใบขอซื้อสินค้าให้ผู้จำหน่าย กดเพิ่ม เอกสารวันที่ 7 มกราคม บริษัทบิ๊กจี สินค้ามีน้ำยาซักผ้า 10 ถุง ถุงละ 35 น้ำยาปรับผ้านุ่ม 5 ถุง ถุงละ 25 ครีมอาบน้ำ 5 ขวด ขวดละ 70 กดบันทึก